กยศ.เอาจริง ยอดกู้หลักหมื่น เจอค่าปรับเป็นล้าน สำหรับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่ฐานะยากจนได้กู้เงินเพื่อการศึกษา เมื่อจบการศึกษามีงานทำ ถึงกำหนดชำระหนี้ก็ต้องใช้หนี้ตามสัญญา ซึ่งทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา ขยายเวลามาตรการชำระหนี้ลดเบี้ยปรับ 75-80% จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 64 เพื่อช่วยเหลือและให้โอกาสผู้ที่กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพเตือนคนที่กู้เงินกยศ.แต่เมื่อเรียนจบมีงานทำกลับไม่ใช้หนี้ตามกำหนดทำให้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากยอดเงินกู้หลักหมื่นรวมดอกเบี้ยเป็นหลักล้านหากไม่มีเงินจ่ายหนี้ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายรวมถึงคนค้ำประกันยังต้องโดนดำเนินคดีอีกด้วยอย่างไรก็ตามใครที่รู้ตัวว่าไม่ชำระหนี้ที่กู้ยืมมากับทางกยศ.ก็ต้องรีบเคลียร์หนี้ด่วนนะคะก่อนจะเจอหมายศาลส่งถึงบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ